สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับหน้าขาวเด้งใสแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะหมิวใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ ใช้มาได้สักพักแล้วรู้สึกว่าหน้าอิ่มเด้งฟูมากๆเลย นั่นก็คือตัวนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Swiss Energy ค่ะ เป็นเซรั่มไลโปโซมทุกคน คือจะบอกว่าเขาอะพิเศษมากๆ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพเขาเป็นยังไงเนาะ ตัว Swiss Energy ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็น Sleeping Serum ทุกคนก็คือหมิวจะใช้ทาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยเข้มข้นมาก ก็คือทาแค่ตอนกลางคืนก็เพียงพอแล้ว นี่ให้ดูเนื้อเซรั่มชัดๆเลย บอกเลยว่าเข้มข้นมาก หมิวทาตัวนี้ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนทุกคืนเลย รู้เลยว่าแบบผิวหน้าเนี่ยอิ่มเด้งฟูมากๆ และที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยตรงนะคะ ก็คือพรีเมียมมากๆ บอกเลยว่ายิ่งทาหน้ายิ่งฉ่ำ ให้ทาให้ดูว่าทาจริงๆ อยากได้หน้าใสฉ่ำแบบนี้ ก็ต้องตัวนี้ Swiss Energy เท่านั้น เดี๋ยวจะทาให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ แบบทาไปเมาส์ไปอีกที ผลลัพธ์ที่ได้ของน้อง Swiss Energy ตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าพอทาแล้วอะหน้าอิ่มฟูมาก เรื่องรูขุมขนกระชับอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วชอบมากๆเลยคือพอตื่นนอนมาแล้วหน้ารู้สึกว่าหน้ากระชับเด้ง แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวอิ่มฟูมาก ช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ดีเลย พวกริ้วรอยเล็กๆต่างๆอะพอหน้าเราอิ่มฟูแล้วอะเขาก็จะไม่มีเกิดขึ้นบนหน้าเรานะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะมีผิวหน้าอิ่มฟูใสเด้งแบบนี้นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ Swiss Energy ค่ะ นำเข้าแล้วก็ผลิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยตรงเลยนะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยเคล็ดลับหน้าใสของหมิวค่ะ